สวัสดีครับ ลุงเจริญนะครับ ลุง Charoen9 แชนแนล นะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะ รบกวนฝากกดไลค์กดติดตามลุง Charoen9 แชนแนล นะครับ วันนี้ก็มาวัดงานนะครับ วัดประตู ทำประตูเหล็ก ลุงเจริญก็ทำงานควบคู่ไปด้วยนะครับ เมื่อวันก่อนก็ไปทำหลังคาบ้านนะ หลังคาบ้านอีกหลังหนึ่ง ทำยูทูบเบอร์ไปด้วยนะ ทำงานไปด้วยนะ ทำงานประจำก็เป็นรายได้ มีรายได้หลัก แล้วก็อันนี้ยูทูบเบอร์ก็อาจจะทำเป็นรายได้นะ มีทางอีกทางหนึ่งช่องทางหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ถนนข้ามแยกราชเทวีนะครับ สะพานนี้นะครับ มุ่งหน้าไปทางอันนี้ถนนเพชรบุรีนะครับ ไปทางประตูน้ำนะครับ ทางประตูน้ำ นี่ลงสะพานมาด้านซ้ายก็น่าจะเป็นถนนรางน้ำตึกใบหยกนะครับ ตึกใบหยกเนาะแต่มองไม่เห็น ตอนนี้ก็ตรงไปก่อน ตอนนี้ก็ข้ามแยก สะพานนี้ข้ามแยกน่าจะเป็นแยกราชปรารภหรือเปล่าครับ ที่ว่าแยกถนนเพชรบุรีตัดกับถนนราชปรารภนะครับ ถนนราชปรารภเสร็จแล้วก็จะขึ้นไปถ้าเลี้ยวอันนี้ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปเป็นไปห้างอินทรานะครับ สมัยก่อนดังมากห้างอินทราเนี่ยนะครับนี่ตรงไปก็เพชรบุรี ถ้าข้ามแยกนี้ไปก็เพชรบุรีนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในถนนเพชรบุรีมาจากแยกอุรุพงศ์นะครับ แยกอุรุพงศ์ซึ่งไปตัดกับถนนพระราม6นะครับ พระราม6เนาะอันนี้ก็ข้ามสะพานไปแล้วลุงเจริญก็ขับข้ามสะพานไป อันนี้สะพานน่าจะสะพานแยกนั่นแหละ สะพานแยกไอ้ถนนราชปรารภกับถนนเพชรบุรีนะครับอันนี้ก็ลงไป เดี๋ยวจะไปดูงานไปวัดงานนะครับ อันนี้ก็เข้าซอยอ๋อยังไม่ถึงยังไม่ถึงนะครับ อันนี้ลงไปแล้วตรงไปก่อนนี่เข้าซอยเขาเรียกว่าซอยอะไรนะซอยปอประตูน้ำนะครับ อันนี้เป็นศาลเจ้านะเป็นศาลเจ้านะครับ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ อันนี้เข้าซอยซอยนี้แคบมากนะครับแต่ก่อนแคบเดี๋ยวนี้ไม่แคบละตั้งแต่มีโรคระบาดนี่ไม่แคบละสงสัยจะมีอะไรหลายอย่างนะเข้าไปบ้านลูกค้าก็อยู่ข้างในนะครับ อันนี้ลุงเจริญเข้ามาด้านหลัง ธรรมดาก็เข้าถนนราชปรารภนะครับตรงข้ามกับตึกใบหยกพอดีเลยครับ ตรงข้ามกับห้างอินทรานะ อันนี้ก็มาเรื่อยๆอ้าวมาถึงแล้วอันนี้คืออะไรตกใจเราไม่มีบัตรไม่มีการ์ดอะไรเลยทำไงดีอ๋อเขาบอกเข้าไปช่องนู้นนะครับเขาชี้เขาโบกมือให้ไปช่องนู้นช่องขวามือนะครับเอกงงอยู่เดี๋ยวงงก่อน <laughs> ถามอะไรดียังไงดีเนี่ยจะไป